ไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชคก่อนที่เราจะไปพบกับคนมีฝันในวันนี้เรามาพบกับนักร้องนำโชคกันก่อนครับซึ่งเขาก็คือนักร้องหนุ่มไฟแรงและเป็นขวัญใจสาวๆอีกมากมายกับผลงานเพลงฮิตที่โด่งดังนั่นก็คือคุณลำเพลินวงศกรซึ่งได้นำบทเพลงใหม่ล่าสุดโรคซึมเหล้ามาร้องให้แฟนๆรายการได้รับชมกันครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยเข้าไป search ใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้อง search หาคำว่าจังใด บ่อยากเหลือเศษซากความหักให้อุกอังคาอยู่ในหัวใจต้องเฮ็ดจังใด จังสิลืมเจ้าได้ สักที สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ให้ สิให้นอนห้องไห้ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจเมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิต กลัวสิมม คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอสมาธิสิหายใจให้มม คืนนี้ คันบ่มีดีกรีจนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็น ย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอสมาธิสิหายใจให้มม คืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่ ย้อนอายเมาดีกรีก็เลยกลาย เป็นโรคซึมเหล้า ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาวสาวชอบสาวสาวชอบลำเพลิน
ครับลำเพลิน
งั้นลำเพลิน
ครับผม
ทางนี้ลำคาญ
ลำคาญ ลำใหญ่เอ้ยลำอะไรนะลำอ๋อลำเพลิน ชื่อจริงๆก็ลำเพลินเหรอ
ครับลำเพลินวงศกรครับ
ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กน้อย
ชอบต่อยมวยครับ
มีงั้นมีฉายาไหมตอนเป็นนักมวยมีไหม
มีครับผม
ชื่อว่า
แจ็คสยามลูกน้องตะเคียนครับ
ไหนรอไหนแบบไหนลอง
ลองหน่อยลองตั้ง
เฮ้ย
เอาเลยนั่นน่ะ
แค่ตั้งก็รอแล้ว
S S S
เฮ้ยท่าสวยเลยอะ
ใช
Ten Fight Ten ไหม
่
พอดีเลยผมหาคู่มานานแล้ว
เออนะเขามีเสน่ห์นะว่าทำไมสาวๆถึงชอบเขามากเลยหาละวันนี้เขาจะมาให้กำลังใจกับคนมีฝันในรายการของเราประจำที่ครับ
วันนี้คุณลำเพลินจะได้เข้าไปนำโชคให้กับคนมีฝันคนไหนต้องติดตาม แต่ตอนนี้เราไปพบกับคนมีฝันคนแรกกันก่อนครับ ไปดูกันว่าเธอมีความฝันอะไรที่อยากทำให้เป็นจริง
ฝันของเดียคืออะไรครับ
อยากได้เงินไปรื้อบ้านหลังเก่าแล้วก็ต่อเติมบ้านหลังใหม่ค่ะ
เพราะว่ามันนอนไม่ได้มันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิด และมันไม่รู้ว่ามันมาได้อย่างไรเขานอนกันไม่ได้เพราะสัตว์ประหลาดบุกบ้านของเขา
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเข้าหูไม่ได้นะตัวเนี้ย
ที่หนูอยากได้เงินมาทำบ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านหนูประสบปัญหาแมลงปีกแข็งค่ะ เข้าบ้าน เหมือนมาอาศัยอยู่ที่บ้าน แมลงตัวนี้นะคะ ช่วงหน้าฝนมันจะออกมาเป็นล้านๆตัวเลยค่ะ คือประสบปัญหามาก เวลานอนคือนอนไม่หลับเลย คุณย่ากับหนูเคยโดนแมลงเข้าหูค่ะ มันอันตรายมากค่ะ เคยเข้าหูคุณย่าจนต้องไปหาหมอค่ะ หนูหาวิธีจัดการทุกอย่างแล้วค่ะ ทั้งฉีดยาฆ่าแมลง เผาตัวของมัน เซิร์ชหาวิธีทางทุกอย่างแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่หาย พวกเราก็ต้องทนอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ เพราะว่าไม่มีเงิน ที่จะไปต่อเติมหรือว่าสร้างบ้านหลังใหม่ คือ ตั้งแต่หนู จำความได้เลย หนูก็เห็น แมลงตัวเนี้ยอยู่ในชีวิตหนูแล้ว ก็ไม่มีเงิน มากพอที่ จะทำบ้าน ให้มันมิดชิด ให้มันอยู่แบบที่ไม่ต้องระแวงนะคะ
ขุด หลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า
อย่างนี้แหละคือนักร้องที่ตัวจริงแล้วก็เสียงจริง
และเตรียมพบกับคนมีฝันอีกหนึ่งคนที่มีน้ำเสียงสะกดหัวใจถึงขั้นทำให้คณะกรรมการต้องภาคภูมิใจ
แถวนี้มีคนเป็นหญิงชื่อเรียมอยู่บ้างหรือเปล่า หากพบคุณช่วยส่งข่าวว่าคนสุพรรณนั้นเขามาตาม
คือแล้วเด็กรุ่นเนี้ยไม่รู้ดิพอหยิบเพลงประเภทนี้มาร้องแล้วเราจะน้ำตาร่วงอ่ะ จุกอ่ะ